ครับก็ ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับที่โหวตให้ผมกับเฮียได้รับรางวัลนี้นะครับ ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
กรรมการตัดสินนุนิวจะลูก
ขอประทานขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับก็ ขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านเลยครับที่ ให้ผมกับเฮียครับรางวัลนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมกันสร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับแล้วก็พี่ออฟผู้กำกับครับพี่กล้า acting coach และที่สำคัญครับขอบคุณเฮียด้วยที่เป็น partner ของผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมากๆนะครับผมที่มอบรางวัลให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ก้าวแรกสำคัญของบ้านดูมันดิก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมากๆนะครับทำให้ Cutie Pie ได้ ได้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ เราจะนำรางวัลนี้นะครับผมไปพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ เรามาต่อกันที่รางวัลในสาขาที่สี่ดีกว่านะฮะกับสาขานักแสดง